สวัสดีครับท่านผู้ชม EP ที่แล้วเนี่ยผมไปคุยกับช่างเฟิร์นถูกไหมฮะเป็น ช่างทำกีตาร์ผู้หญิงสาวสวย EP นี้เนี่ยผมจะคุยกับช่างเอ๋ช่างต้อมนะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของช่างเฟิร์น จะมาพูดคุยกับแกว่าแกทำกีตาร์เนี่ยมาแล้วนานแค่ไหนและอะไรเป็นจุดเริ่มต้นให้แกทำกีตาร์ไปติดตามชมกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับนี่ฮะพี่เอ๋พี่ต้อมนะฮะ
สวัสดีค่ะ
คือช่างเอ๋ลายไทยพี่ต้อมลายไทยนะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องเฟิร์นเมื่อกี้เราไปคุยถึงน้องเฟิร์นมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ตอนที่ถามพี่เอ๋ก่อนพี่เอ๋ทำกีตาร์มาแล้วทั้งหมดเนี่ย กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็เกือบเกือบ20 ปีครับ
20 ปี
เกือบครับ
เกือบเกือบ20 ปี
ราวๆนั้น
ถามลึกๆเลยฮะจับพลัดจับผลูอะไรทำให้พี่เอ๋เนี่ยมาทำกีตาร์ได้
ก็เมื่อก่อน ทำงานที่แถวๆซอย38นะครับ
ครับ
ก็คือเล่นโฟกซอง
อืม
แต่ว่ารู้สึกว่ามัน ชีวิตกลางคืนไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็เลยหาอาชีพพวกนี้ทำแล้วบังเอิญว่าเจอโรงงานที่อยู่ใกล้บ้านพอดี ก็เลยไปสมัคร
เป็นโรงงานทำกีตาร์เหรอครับ
ใช่
ไปสมัครตอนนั้นพี่เอ๋ไปสมัครเนี่ยสมัครทำอะไรฮะ
แผนกไหนก็ได้ที่เกี่ยวกับกีตาร์
แล้วแผนกแรกที่ทำคือ
ช่างทำสี
ช่างทำสีไม่น่านะสีมันถึงสวยที่สุดแล้วเนี่ยผมยอมรับว่า
ใช่
ช็อปกีตาร์ลายไทยนะสีนี่วิ้งวิ้งมาก อ้าว แล้วก็เริ่มทำสีก่อน ไปทั้งคู่เลยไหมกับพี่ต้อม
ก็คือตอนแรก
เข้าไปก่อน อ่า
ผมอยู่ตรงนั้น4 ปีแล้วคราวเนี้ย
อืม
มีคนเข้าคนออกตลอด
อืม
ก็คือเสร็จแล้ว มีคนออกผมก็เข้าไปแทนเขาแต่ว่าไม่มีใครทำสีผมก็ให้ช่างต้อมไปทำ
อ๋อ
อืม
หาผู้ช่วย
หาผู้ช่วย
อ๋อพี่ต้อมก็ไปช่วยทำ
<laughs> ใช่
อ้าวแล้วยังชะไหนมันถึงกลายมาเป็นช่างทำกีตาร์ได้ทั้งตัวขายแบบตัวหนึ่งราคาสูงแล้วก็ลูกค้าเยอะขนาดนี้
อืม
คือ จุดเริ่มต้นคือกีตาร์กีตาร์แบรนด์อะกีตาร์แบรนด์ส่วนใหญ่อะแพงมาก
อืม
คือพี่อะ เขาเล่นกีตาร์พี่ก็อยากมีกีตาร์ที่แบบดีๆสวยๆ
ก็คือเมื่อก่อนเอาง่ายๆ
อืม
อ่า
คือใช้ F310 นะไปเล่น
อ่าอ่า
ก็คือเอามาติดปิกอัพเอง
อ่า
อืม
โดยที่ยังไม่ได้เป็นช่าง
ครับ
ติดแล้วก็ไปเล่นเล่นร้านอาหาร
ไม่รู้จักหรอกมาตินอะ
อ่า
มาตินเทเลอร์ไม่เคยได้เห็น
อ่าอ่า
แต่ทีเนี้ยพอ เข้าไปใน NG อ่ะ กี คือเขาน่ะอยากมีกีตาร์แพงๆแต่ว่า ด้วยความที่เราไม่มีเงินซื้อหรอก
อ่างบตอนนั้นเราจำกัดอืม
อืม
ใช่
ใช่ใช่
อืม
เออ ก็เลยเสาะหาว่าตรงไหนทำกีตาร์เขาอยากทำเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่า อยากจะทำกีตาร์ด้วยตัวเอง
อืม
อืม
แล้วก็มาตั้งเป็นแบรนด์ลายไทยเลยเนี่ย กี่ปีแล้วครับ
ตรงนี้11 ปี
11 ปี
ใช่ใช่
11 ปีที่รับออเดอร์เต็มระบบเลยถูกไหมฮะ
ใช่
สั่งได้ทั้งสอน
อืมอืมอืม
ทั้ง รับออเดอร์ทั้งรับงานซ่อม
ใช่ครับ
ทั้งเต็มระบบเลย และไฉนถึงไปพาลูกมาทำกีตาร์ล่ะฮะ
ก็ เขาน่าจะเคยเห็นแต่เด็กๆครับ
อื
เขาชิน
ก็เลย
ม
ก็
เขา
น่าจะเป็นความเคยชินแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
มันเริ่มได้ไม่ยากฮะ
แต่
อืม
ประมาณนั้น
คือพี่อยากให้เขาเป็นผู้สืบทอดแต่ว่า
อืม
ตอนแรกอ่ะเขาก็ไม่ได้ที่จะทำตรงนี้ ก็เลยให้ไปทำงานก่อน
อืม
พอเขาเรียนจบ แต่เราไม่ได้แบบไม่ได้ฟิกว่าเออต้องมาทำช่วยพ่อกับแม่นะ
อืม
คือพ่อแม่ทำตรงเนี้ยก็คือแต่พี่มองว่าอาชีพกีตาร์น่ะ พี่ส่งลูกเรียนจนจบ
เออ
ตั้งแต่ ตอนเนี้ยลูกชายก็คือจะจบมหาลัยละ อ่า
โอ้โห
คือพี่ว่าอาชีพตรงเนี้ยอยู่ได้ พี่ก็เลย ถ้าลูกไม่มีทางอื่นที่จะไปอ่ะทำกีตาร์ก็ได้
อืม
แต่หนูต้อง แต่ว่าอาชีพกีตาร์สำหรับผู้หญิงอ่ะค่อนข้างที่จะ เหนื่อยนะ
อืมอืม
แต่ว่ามองว่าเป็นไปได้พ่อแม่ทำได้ลูกก็ต้องทำได้
คือท่านผู้ชมครับ
อืม
อาชีพกีตาร์ของพี่เอ๋เนี่ยคือทำเป็นอาชีพหลัก 100% ส่งเลี้ยงดูครอบครัวเหมือนครูนิดเลยครูนิดก็เป็นคนหนึ่งที่แบบทำอาชีพหลัก
อื ม
100% ไม่มีอาชีพอื่นสำรอง
ใช่ครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ใช่
ประมาณนั้นใช่ใช่
เอาละฮะถ้ามีคนสนใจอยากเรียนกับช่างเอ๋ราคาเท่าไหร่ครับ เริ่มต้น
ก็อยู่ที่75,000ประมาณเนี้ย
75,000 บาทจะได้กีตาร์กลับไป1ตัวไหมฮะ
ใช่ครับ
และก็ได้พร้อมวิชาและถ้าสั่งกีตาร์กับช่างเอ๋เนี่ยเริ่มต้นที่ราคา
ก็55,000 60,000ประมาณเนี้ยครับ
ประมาณนี้แล้วเลือกสเปคเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนอกรอบ
ใช่ครับ
ได้
รับงานซ่อมได้ไหมฮะ
ก็รับครับ
เอาละท่านผู้ชมหลายๆท่านชอบทักผมเรื่องงานซ่อมกีตาร์มานี่เลยฮะช็อปพี่เอ๋ลายไทยนะเดี๋ยวน้องเฟิร์นเป็นผู้ผลิตงานซ่อมออกมาอย่างสวยงามให้สามารถติดต่อพี่เอ๋ได้เบอร์ไหนฮะ
แล้วก็ 0816113301
แล้วก็จะมีเพจลายไทยกีตาร์ Facebook เดี๋ยว
ใช่
ใช่ครับ
ผมแปะไว้ให้
ใช่ใช่
ใช่
วันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดสำหรับคนที่อยากจะทำกีตาร์หลายๆคนผมอยากให้พี่เอ๋ฝากเหมือนน้องเฟิร์นนิดนึงสำหรับผู้คนที่อยากจะเริ่มต้นเป็นช่างทำกีตาร์ใหม่ๆ เขาควรจะมีอะไรบ้าง
คือ ความเหนื่อยอ่ะมีแน่นอนท้อมีแน่นอนฮะแต่สู้ต่อไปสักพักมันก็จะผ่านไป ฮะ มันมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ
เราต้องรับคำวิจารณ์ให้ได้ กีตาร์เราออกมาเสียงไม่ดีเลยไม่ได้เรื่องโอ้ทำอะไรไว้ช่างหลังไอ้กระจอกเราต้องรับให้ได้ก่อน
ใช่ ก็ต้องทำใหม่
ต้องทำใหม่
ใช่
ถูกไหมฮะ
เดี๋ยว
ใช่
เพราะผมโดนด่ามาเยอะเหมือนกันช่วงแรกๆพี่
สำหรับพี่พี่อยากจะฝากว่าเราต้องอดทนให้ได้
เออ
เออ
อืมคำนี้ใช้ได้
คืองานทำกีตาร์น่ะ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากทำว่าต้องทำเยอะๆ แล้วก็อดทนให้ผ่านไปให้ได้
โอ้โห
แค่เนี้ย คือเราต้องคิดแต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับช่างทำกีตาร์คือความอดทนค่ะ
เอาละฮะท่านผู้ชมอยากเป็นช่างทำกีตาร์ต้องมีความอดทนและต้องรับคำวิจารณ์จากลูกค้าสำหรับกีตาร์เราให้ได้ด้วย
ใช่ค่ะต้อง
ไอ้โถ 4-5 หมื่นกีตาร์เสียงแค่นี้ผมโดนมาแล้วนะฮะ
อ่ะ ค่อยๆค่อยๆอธิบายให้เขาค่ะเดี๋ยวแล้วเขาจะเข้าใจเองอ่า
งั้นสำหรับวันนี้ผมช่างหรั่งก็ขอบคุณช่างเอพี่ต้อมและน้องเฟิร์นลายไทยมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ย
ค่ะ
จะมาพูดคุยกันใหม่นะใครที่ชอบ รายการหรั่งพระนครเล่าเรื่องก็ฝากติดตามผมจะไปหาช่างคนใดอีกฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ